ไอติม มาคราวนี้ได้กินแน่ลูกมาเร็ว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 ไอติม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอติมเต็มเต็มมานี่ หนูได้กินแน่ลูกได้กินแน่ได้กินแน่คราวเนี้ย ไง <laughs> อยาก ติดมาแล้วเอาที่มันมีดื่นๆข้างในอะ เยลลี่สองอัน นี่ เดี๋ยวเถอะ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  ถุงแล้ว แน่ นี่นี่นี่ นี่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  มาเข้าบ้าน กินแล้วกัน นี่ได้กินแล้ววันเนี้ยวันนี้ได้กินแล้ว ทุกทีเรียกป้าไม่ทันนี้ นั่งลง นั่งลง ไม่ใช่นอนนั่งลุกขึ้นมา อุ้ย ขาแม่สวยๆ อีกข้างหนึ่งเคียงลง เคียงลง เคียงลงหงายหงายหงาย ลุกขึ้นมา นั่งลงรอ ลุกขึ้นมาดิ อ่ะ ที่หนูชอบ ทีไม่ได้กินนะ วันนี้ทัน แล้ววันนี้แม่แก้ตัวทันรีบวิ่งออกมาให้หนูเลยบรับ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  เอาดีๆสิ กินข้างบนหน้าก่อน อ่ะ ไม่ชอบรสนี้หรอ อ่ะเนี่ย เย็นฟัน รสนี้ไม่ชอบอ่ะดิมันเปรี้ยวๆใช่ไหม ได้กินสมใจหนูละ ได้กินสมใจหนูแล้วลูกชายแม่ ได้กินสมใจหนูแล้วมีดื่นๆข้างในด้วยที่หนูชอบอ่ะ มีดื่นๆข้างในด้วย เจนรี่เยนรี่ น้องไม่อยู่ก็อดเลย